พรีวิวศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 1 คู่ไหนเด็ดคู่ไหนโดน มาดูกันเลยครับศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-25 ก็ใกล้เปิดฉากเต็มทีแล้วนะครับ โดยจะเปิดฉากกลางสิงหาคมนี่แหละครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเช็คดูนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยเตะกันตอนไหนบ้างนะครับ รวมถึงเดาสกอร์ให้ด้วย ซึ่งการเดาสกอร์เนี่ยถ้าใครตามศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะทราบดีนะครับว่าผมเดาแบบเอาสนุกกับ FC นะครับคนดูผม ซึ่งในแต่ละรอบก็จะมีการเดาทีมที่จะผ่านเข้ารอบรวมถึงเดาสกอร์อะไรเงี้ยก็คือเดากันสนุกๆนะครับซึ่งหลายๆคนก็ชอบนะผมก็เลยคิดว่าลองมาเดาในพรีเมียร์ลีกดูแล้วกัน แต่ละสัปดาห์เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะและเผื่อใครที่ไม่เคยตามนะครับเลเวลการเดาของผมก็คือมีอยู่ 2 ระดับก็คือถูกกับถูกเป๊ะนะครับถูกก็คือผลแพ้ชนะถูกนะเดาว่าทีมนี้ชนะแล้วดันชนะจริงก็คือถูกนะครับแต่ถ้าถูกเป๊ะก็คือถูกยันสกอร์อ่ะคร่าวๆประมาณนั้นเนาะโดยรวมก็คือเดากันสนุกๆครับไม่มีอะไรมีเกี่ยวข้องทั้งนั้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มเช็คโปรแกรมกันก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเปิดซีซั่นใหม่ในวันที่ 17 สิงหาคมครับซึ่งคู่แรกก็เป็นทีมพระเอกเลยครับเตะก่อนนะครับนั่นก็คือแมนยูครับเจอกับฟูแล่มเวลาตี 2นะครับจะมีคอนเทนต์อะไรให้เราดูอีกเนาะคู่นี้ถ้าใครดูบอลก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าต้องดูกันตอนไหนนะครับตี 2ของวันที่ 17 สิงหาคมอ่ะอธิบายเผื่อแล้วกันก็คือคืนวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมครับเลยเที่ยงคืนไปปุ๊บก็จะนับเป็นที่ 17 เนาะเที่ยงคืนตี 1ตี 2บอลมานะครับประมาณนั้นหลังจากนั้นในช่วงเย็นๆเวลา 18:30 น.ก็จะมีคู่อิปสวิชทาวน์เจอกับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากนั้น3ทุ่มมีหลายคู่เลยครับอาร์เซนอลเจอวูฟแฮมป์ตันเอเวอร์ตันเจอไบรตันนิวคาสเซิลเจอเซาท์แฮมป์ตันและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอบอร์นมัธหลังจากนั้น5ทุ่มครึ่งก็จะเป็นคู่เวสต์แฮมเจอแอสตันวิลล่านะครับหลังจากนั้นวันถัดมาอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมเวลา2ทุ่มเบรนท์ฟอร์ดเจอคริสตัลพาเลซและก็4ทุ่มครึ่งคู่บิ๊กแมตช์เลยครับเชลซีเจอแมนซิตี้หลังจากนั้นคืนวันจันทร์เที่ยงคืนตี 1ตี 2ก็จะเป็นคู่เลสเตอร์เจอท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับถัดมาครับเรามาเริ่มเดาสกอร์กันเลยนะครับอัตราความแม่นยำก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะ <laughs> คู่แรกครับแมนยูเจอฟูแล่มแล้วแบบคู่นี้มีสถิติที่น่าสนใจก็คือเจอกันมาแล้ว 18 ครั้งเนี่ยแมนยูชนะไป 14 เสมอกัน 3 นะครับแล้วก็ฟูแล่มเนี่ยชนะ 1 และที่ชนะ 1 ครั้งก็คือชนะครั้งล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกครับ แล้วเกมนัดเปิดสนามที่กำลังจะเจอกันแมนยูจะรอดไหมเนาะผมเดาว่าแมนยูรอดได้ครับแต่อาจจะมีคอนเทนต์หน่อยเฉือนชนะ 2-1 แล้วกันถัดมาครับคู่อิปสวิชทาวน์เจอลิเวอร์พูลผมว่าคู่นี้ลิเวอร์พูลไม่น่ามีปัญหาเจอทีมน้องใหม่ด้วยก็จัดไปเลยครับ 3-0 ถัดมาครับคู่อาร์เซนอลเจอวูฟแฮมป์ตันคู่นี้ผมก็คิดว่าอาร์เซนอลไม่น่าเป็นปัญหานะก็เลยใช้อาร์เซนอลเนี่ยชนะไป 2-0 แล้วกันถัดมาครับคู่เอเวอร์ตันเจอไบรตันคู่นี้ผมให้ไบรตันละกันบุกมาชนะเอเวอร์ตันถึงบ้าน 2-3 ถัดมาครับนิวคาสเซิลเจอเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ผมให้นิวคาสเซิลนะให้นิวคาสเซิลชนะไป 2-0 ละกันถัดมานอตติงแฮมฟอเรสต์เจอบอร์นมัธคู่นี้ผมให้บอร์นมัธละกันบอร์นมัธบุกมาชนะ 1-3 คู่ถัดมาครับเวสต์แฮมเจอแอสตันวิลล่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันนะให้เสมอกันแล้วกันให้เสมอ 1-1 ถัดมาครับเบรนท์ฟอร์ดเจอคริสตัลพาเลซคู่นี้ออกเสมอกันบ่อยมากนะครับแต่เจอกันรอบนี้ผมให้คริสตัลพาเลซแล้วกันเฉือนชนะ 1-2 ถัดมาครับคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับเชลซีเจอแมนซิตี้คู่นี้ผมให้แมนซิตี้และกันบุกมาชนะเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเนื่องจากเชลซีก็ซื้อนักเตะมาเยอะเนาะไม่รู้นักเตะทักทายกันครบหรือยังเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับผมเลยคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการเล่นด้วยกันปรับจูนให้มันรู้ใจกันอะไรเงี้ยก็เลยให้แมนซิตี้เนาะแมนซิตี้ชนะไม่เยอะแล้วกัน 0-2 ถัดมาคู่สุดท้ายเลสเตอร์เจอท็อตแนมฮอสเปอร์คู่นี้ใจจริงก็อยากให้เลสเตอร์ชนะนะเพราะพวกเขาก็คืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกได้ในที่สุดนะแต่ยังไงผมคิดว่าสเปอร์ก็ดูแกร่งกว่านะก็เลยจะให้สเปอร์ชนะไป 3-1 แล้วกันหาคร่าวๆประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมารอเช็คผลอีกทีว่าถูกไปกี่คู่เนาะถูกสัก 2-3 คู่ผมก็ดีใจแล้วนะเดามั่วซั่วขนาดนี้แล้วทุกคนละครับเชียร์ทีมไหนอยู่แล้วคิดว่าทีมที่คุณเชียร์เนี่ยจะชนะได้หรือเปล่าจะออกมาสกอร์ไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนในลีกอื่นๆอยากให้ทำก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพิจารณาดูอีกทีแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน